สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พิมจะพาน้องฟัวกามาหาหมอ
ไปไหนกันครับคุณพิมพ์ดาว
พาน้องไปหาหมอ
พาน้องไปเที่ยว
ฟัวฟัวไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เออ นี่นี่นี่ ไม่เป็นไรนะ
จิ้มปอบ
จิ้มหัวก่อนจิ้มป่องกลัวกลัวเนี่ย
ไม่ตรงกับใจสัก
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พิมจะพาน้องฟัวกามาหาหมอ น้องป่วย น้องอยู่นี่น่าสงสารมากเลย แต่ว่าเราถึง
คลินิกแล้ว
คลินิกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปให้คุณหมอดูนะคะว่าน้องเป็นอะไร แล้วก็ เขาบอกให้ไม่ให้เล่นน้ำอะค่ะ ก็คือไม่ได้เล่นน้ำมาเกือบอาทิตย์นึงแล้ว
อืม
แบบเอาสระน้ำ หืม
พาน้องไปชั่งน้ำหนักหน่อยแล้ว
ช่างที่ไหนคะ โอ้โห อย่างนี้เนี่ย ไปกับมานะ
ไหนกิโล
เอ๊ะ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 ไปไหน
หนึ่งจุดเก้าแปด
กิโล
อยู่กับมาม่านะ
<laughs> เกือบโลเลย
ศูนย์จุดเก้าแปด
ดูกับมาม่าเหรอ น้องฟัว
ตื่นเต้นอยู่
น้องฟัวพยศอยู่ อันนี้น้ำหนักน้องยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยตัวเล็กกับเราอะ ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยอย่ากัดมาม่าสิลูกฮะ กำลังดุนะ งง เปลี่ยนสถานที่เบื้องต้นนะคะ คือว่าน้องมีอาการท้องเสียเนาะ คือเขาถ่ายออกมาแบบเป็นสีไม่ปกติอะทุกคน ปกติแล้วมันจะแบบเป็นสีเข้มๆใช่ไหม แต่ว่าน้องอะอยู่ดีก็ถ่ายเหลวนะคะ แล้วก็แบบมีสีขาว ก็เลยคิดว่าท้องเสีย น้องก็เลยแบบหยุดเล่นน้ำแล้วก็หยุดกินแหนไปสักพักแล้ว แล้วเนี่ยสงสารน้อง อยากให้น้องหายเร็วๆ ก็เลยพาน้องมาหาหมอนะคะ เผื่อแบบจะเปลี่ยนยาอะไรเงี้ย อะอะ คอตั้งเลยงงงง งง อย่าขี้นะอ้วน
แต่ว่าอนาคตโตขึ้นไปมันอาจจะห่วงที่ห่วงถิ่นก็ได้นะ
เหรอคะ
ก็เขาตัวผู้
จะเอาตัวเมียมาอยู่เป็นเพื่อนเขา ตอนนี้เขาแบบเขาค่อนข้างติดเราแล้ว
<laughs> ไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ พอใจกับตัวเมียแค่ตัวเดียวค่ะ ตัวผู้จะจะอยู่กับฝูงตัวเมียต้องมีตัวเมียสักสองสามตัวให้เขาถ้างั้นเราจะวุ่นวายมากเลย
อ๋อ หายไปไม่รู้ น้องฟัวกาที่ไหนนะ ฮะน้องฟัวกาที่ไหนนะ
นิ่งแล้ว
นิ่งแล้วเธอมาใกล้ๆดิเดี๋ยวมันก็ไม่นิ่ง ฉันเกลียดเธอ
อ่าชึบใส่เข้าข้างๆ แต่กัดแน่นเลย อ่านิดนึงลูก เออกึบกึบอ่าเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำ โอ้โหขอบคุณ อ๋อ ค่อยๆฉีดนะคะ อย่าฉีดพรวดลงไปนะ
ได้ค่ะ
บางทีมันสำลักนะ
ใจเย็นนะน้องฟอนะ
เสร็จแล้ว
ปากกาเสร็จแล้ว
แค่นี้เช้าเย็นก็พอ
เสร็จแล้ว เช้าเย็นเลย
อ่ะ ทักทายกล้อง
ขาใหญ่ปะ
ไม่ไม่เห็น
ฮัลโหลน้องโฟกา ฮะน้องโฟกาจะหายแล้วนะคะ น้องโฟกาจะหายแล้วนะคะน้องจะหายแล้วนะคะ ไม่ยอมกินยา ไม่ยอมกินยา ไม่ยอมกินยาจะอ้วน นะ ไป เดี๋ยว ปากกาปากกา ปากกาจ้าปากกาจ้า ว้า เสร็จแล้วไป ไปหนีเข้าบ้านเออไปกินน้ำไป บนบน บนใหญ่เลย